เมื่อแนวคิดที่ลงตัวว่าสิ่งแวดล้อมต้องเป็นจุดหลักนำการท่องเที่ยว บ้านศิลปินจึงถือกำเนิดขึ้นในคลองบางหลวง คู่ขนานไปกับภาพของบ้านเรือนและผู้คนตามวิถีชีวิตดั้งเดิม พร้อมเปิดกว้างต้อนรับผู้มาเยือน และทำให้เรือนไม้มะนิลาหลังนี้ กลายเป็นทั้งที่ทำงานศิลปะ เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจอันสงบเงียบ มีห้องจัดแสดงผลงานภาพถ่าย ภาพวาดมีโต๊ะทำทองของบรรพบุรุษเจ้าของบ้านเดิม รวมถึงข้าวของเครื่องใช้โบราณ ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาหาความรู้ อนุรักษ์ และส่งเสริมให้มีการจัดแสดงหุ่นละครเล็ก จากคณะคำนายให้ชมฟรี นับเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันในชุมชนอย่างสงบสุข ด้วยความเคารพเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน